พูดอะไรหน่อยสิ
ได้เหรอ ได้ไหม
หิวอ่ะ
ครับพี่ครับผมครับ
เพราะอันนี้จริงๆนอกไปลงช่องเธอนั้นเนี่ยเพราะมีแต่เธอ
เนื้อลาบที่ทำที่บ้านไม่เหมือนกัน ใกล้ไปปะ
ไม่มัน 0.5 ไง
อืม
อันนี้จะเป็นช่องของใบเตยนะคะ ที่ไม่รู้เดี๋ยวในอนาคตจะเปลี่ยนหรือเปล่า
อืม เปลี่ยนแน่ๆเลย อ่า คนกินกันเยอะเหมือนกันนะ
แล้วคนที่มาข้างหน้าเราจะได้เราก่อน วันนี้เราจะไปเล่นสงกรานต์กันที่ไหนคะเค
สามย่านเมอร์ทาวน์ครับ สามย่านเมอร์ทาวน์เลย
ใช่น้องเบสจะไปฉีดหน้านะคะ ไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ นี่คือหน้าที่แท้จริง
ความลับเขาได้เปิดเผยแล้ว
เพราะว่าวันนี้นะคะ ไม่ได้แต่งหน้าเลย แต่ว่าทาครีมกันแดดก็เลยต้องใส่แมส กัน UV
ทำไมถึงไม่แต่งหน้า
เพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องเช็ดทิ้งอยู่ดี ก็เลยฉีดหน้า
เขาเช็ดให้แบบสะอาดเลยเหรอ จริงๆ
ไม่อะไม่ค่อยหรอกมั้ง ก็เช็ดให้พอฉีดไงพอฉีดได้ วันนี้ก็ออกรอบที่2แล้วนะคะ
ออกรอบเป็นกอล์ฟเหรอ
ใช่ ตีกอล์ฟออกรอบ2แล้ว ต่อไปนะคะก็จะเป็นการไปทานข้าว ในช่วงวันหยุดแล้วก็ ตัดผม เพราะว่า ทำไมเราถึงไปตัดผมในช่วงนี้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ รถไม่ติด แล้วก็เป็นช่วงที่อุ้ยมันมีสาดน้ำข้างหน้านะเนี่ย ระวังนะ
ไม่ใช่
ใช่เมื่อกี้เราเห็น แล้วก็เป็นช่วงที่
ไหนไหน
ดาวศุกร์
ไหนบอกมา
มันแบบว่า
ไหนสารตรงไหนไม่ใช่
กลับมาเป็นปกตินะคะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยดาวศุกร์มันไม่ปกติมันแบบว่า
เกี่ยวอะไรวะ
คือการที่เขาเรียกว่าวีนัส retrograde
เหี้ย
เป็นเรื่องที่แบบว่า สมมุติว่า มันจะไม่ให้แบบว่าทำอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบ ความงามหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยมันเธอไม่ได้ฟังเลยอะ
ไม่หาที่ไว้ให้ อันนี้
ท่านผู้ชมค่ะ
ไว้ตรงนี้เลยเหรอ
เอ้า จะให้ไว้ที่ไหน พี่คิวก็เป็นแบบนี้แหละปกติก็ไม่ค่อยได้ฟังอะไรเท่าไหร่
มาได้ไหม
คลิปนี้ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีใครดูหรอกนะ ก็ถ่ายไว้เป็นบันทึก การเดินทางในช่วงวันสงกรานต์ของพวกเราที่ไม่ได้ไปไหนเลย
เฮ้ย
เธอดูดีในกล้องเขาอะ
ดูหน่อย
หน้าดูแบบเล็กเรียวอะแล้วก็เนียนมาก
ทำไมแล้วกล้องเขามันเป็นอย่างนั้นเหรอ
อุ้ย ตั้งยังไง หน้าคนกิน กินเร็วๆนะเรามีเวลาอีกไม่นาน เขาเอาคลิปนี้ไปตัดจริงๆนะไม่เชื่อหรอ
เชื่อหรอก อีกนานอ่ะ
เขาคิดว่าเขาจะตัดเล่นๆเหรอ
ไม่เขาคิดว่าเธอไม่ตัด
ตาเดี๋ยวไปบางแสนเสร็จตัดเลย ค่ะ อ๋อแบบมีชีสเหรอเขาบอกเธอว่าไม่เอาชีสไม่ใช่เหรอ
บอกเอาชีสแหละ
ใครพูดวะ
เขาบอก เอาชีสแล้วกัน
เหมือน KFC ตอนทอดใหม่ๆเลยอะ
อืมเขาว่าดีนะ
อืมดีนะ ถ้าพวกเราชอบกิน KFC ทุกคนดูมีผักด้วย เส้นนี้ชื่ออะไร จำไม่ได้เหมือนกัน
เส้นโซบะ
ไม่ใช่
เส้นยูบะ
เอ้า เช็ดหน้าเร็ว
อันนี้เอาไว้เช็ดหน้านะครับสำหรับใครที่ไม่รู้วัฒนธรรมญี่ปุ่นก็
มั่วไปหมด
อันนี้เป็นของแถม เราให้กลับบ้าน
เอากลับบ้านไม่ได้
พวกไม่รู้ก็จะพูดอย่างนี้ สักทีนะครับ เสร็จภารกิจ วันที่13แล้ว
ยังไงผม layer
กว่า ผมเซเยอร์
layer
เซเยอร์มากเลยครับพี่ครับผมมองกระจกไม่เห็น
ไม่เป็นไร
เป็นไรเดี๋ยวจะชนนะ เย้
เนี่ยทรง layer
ส้มสลีเยอร์
ทรง layer วันนี้ก็เป็นวันที่3
เราออกไป อ่ะฝากอะไร
ไป ออกไปไหน
ไปทำงาน
พี่คิวเข้ากล้องหน่อย
ทำไม ไปแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนพี่คิว
เซ็นทรัลชลบุรีครับ เป็นบ้านเกิดของเราเองเนี่ยจะกิน ซานตาเฟ่ นี่อันนี้คือหนึ่งไม้ที่เขาไว้คล้องหัว
เธอรู้ไหมเวลากินข้าวเขาจะกินแบบ เวลาเขาเคี้ยวอ่ะ
อืม
รู้ไหม
อืม
ทำให้ดูหน่อย ไม่ใช่
<laughs> ทำไหนทำไหน
เมื่อกี้นะพี่คิวทำให้
เอ้าก็จริงอ่ะเหมือนกระต่าย ใช่เหมือนอย่างนี้เลยเอากินแบบไหนกินให้ดูหน่อยเร็ว ตอนนี้น้องเบย์ก็กินอยู่ที่หัวลำโพง <laughs> แล้วทีนี้ผู้หญิงคนที่เป็นน้องก็เลยไปที่บ้านพี่ เพราะว่าอยากจะปรึกษาปกติเนี่ยผู้หญิงคนน้องเนี่ยไม่ค่อยจะ ปรึกษาพ่อแม่เพราะว่า ไม่ค่อยเข้าใจ
คนที่แต่งงานด้วยคือคนที่เป็นข้าว
อืม ไม่ใช่คนที่ งงแล้วอะไม่เอาละพอกลับบ้านแล้ว กินข้าวอยู่ ร้านนี้เขาบอกว่าไม่อร่อยกินฟรี อันนี้คืออะไรหรอ ไอติม ติมนมผึ้ง โอ้ยแค่เห็นก็แบบ ขนลุกแล้วอะหมายถึงแบบว่ามันไม่ใช่หมายถึงไอติม
ฮะ
มันแบบเย็น เราไม่ได้กินอะไรเลยหลังจากโชว์เสร็จ
เรากินมาโดยตลอดเลยกินไก่ทอดด้วย
หิวมาก ทอดเลยคืออหลีกินคนเดียว กินอยู่คนเดียว
วันที่เท่าไหร่แล้วคะที่เราออกจากบ้าน
สี่ไม่ก็สาม หรือสี่
อันนี้เราจะไปไหน
เซ็นทรัลเวิลด์
ไปห้างเวิร์
เซ็นทรัลเวิลด์เลยนะ
เราจอดรถกันที่O20นะคะ
โล20
ตอนนี้
คู่รักคู่รักแบงคอกจะมาเที่ยวเซ็นทรัล
ผู้หลักแบงคอกมาดูพลังความผอมของเรากัน
ไป
เราไปได้หรือเปล่า
โอ้ไม่ได้ เราได้
เราไปได้นะ
เราก็ไปได้
ทีนี้ไปไงกันต่อ
อืม
นี่คือไม่เป็นอินฟูเลยอะแบบว่าที่ถ่ายคลิปไปมานะ
อืม
ฮะ ครั้งแรกเลยค่ะ
เย่
ได้ไข่มาเยอะเกินอ่ะ
เออเรากินเอง แล้ว ถ้าเราเค็มเค็มมาก อร่อยจังน่ากินเก่งเนี่ย
ถ้าว่าเรากินมาเยอะขนาดนี้ตลอด3 วันมันจะแบบ อ้วนปะ
อ้วนแล้วเขารู้สึกได้
วันนี้วันสุดท้ายแล้วแหละ
เมื่อวานเรากินเยอะเหรอไม่นะ เออนั่นแหละกินเยอะ อันนี้เป็นหลังจากที่เรา อะไรอะ เข้าได้ไม่ใช่คน อร่อยอันนี้คือเมนูที่เราชอบ
คือเมนูว่า
คาราเมลโกโก้ หวานพอดี